โอ้ตอนนี้ท่านกงสุลน้อย อยากจะเปลี่ยนแพมเพิร์สนะคะ
แฉะไหมคะ
ก็เลยส่งเสียงเล็กน้อยนี่ค่ะ โอ้โห ดูซะก่อนนะคะ คุณแม่กงสุลกำลังเปลี่ยนให้ท่านกงสุลน้อยนะคะเนี่ย คุณแจ๊คค่ะ คุณแจ๊คอย่าบังกงสุลน้อยนะคะกำลังถ่ายวิดีโออยู่ค่ะ
แอบไปดู
กงสุลน้อยค่ะ
เครื่องบ่งบอก
เอาเครื่องดูเครื่องบอกเหรอคะ
เครื่องบ่งบอก
โอ้อันนี้เราต้องให้สาวๆเขาเอาไว้ลุ้นสิคะ อีก20 ปีเป็นความลับนะคะเนี่ย <laughs> โอ้โถดูสิดูอาโกไฮโซของเราโถเช็ดหน้าให้ โอ้ดูสิน่ารักมากแว่นตาอาโกจ้าบมากเลยอ่ะโอ้ดูสิ
ยอมด้วยเนอะยอมให้เชฟด้วยเนอะ
ท่านกงสุลน้อยเป็นคนที่เป็นหนุ่มที่เป็นหนุ่มสะอาดและความสะอาดว่าเป็นระเบียบเรียบร้อย
หนุ่มสะอาดรักความสะอาด อืม
สาวๆมากรี๊ดกร๊าดส่งเสียงดังไม่ชอบค่ะ ต้องอยู่เงียบๆถ้าท่านกงสุลจะโอเคเก๋กู้ใช้ได้ทีเดียวนะคะอู้ว้าวว้าวว้าวโอ้ความลับอันนี้นะคะโอ้ยังอยู่ไปชั่วกาลประวัติศาสตร์ทีเดียวนะคะเอาคุณแม่คะปกปิดปกปิดนะคะคุณแม่ปกปิดความลับของท่านกงสุลน้อยหน่อยค่ะโอ้นี่ดูก่อนนะคะ
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูลีลาคุณแม่นะคะเห็นไหมคะนอกเหนือจากนะคะที่จะทำงานเก่งแล้วเนี่ยนะคะโอ้โหนี่นะในการเลี้ยงดูเนี่ยนะคะสามารถทำได้นะคะโอ้โหดูแลท่านกงสุลน้อยเป็นอย่างดีใช้ได้ทีเดียวนะคะนี่เห็นไหม
ทำงานเก่งแล้ว
ระหว่างที
ไม่เราไม่ต้องโร่ยแป้งเหรอฮะ
ไปช็อปนะคะมา เรามีแบบหลายเมนูค่ะ มีแบบว่า healthy อยู่ที่บ้าน แต่ถ้าเกิดนี้ออกข้างนอกเราก็ต้องแบบว่าเป็นแนว quick shop ค่ะ คุณแจ๊สค่ะเป็นแนว quick shop อ่ะมาแล้วค่ะ
<laughs>
ตอนนี้คุณแม่ไปสังสรรค์ต่อนะคะ
อันนี้มือโปรมาทำแทน
มือโปรมาจัดการนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตบางทีต้องมีการจัดการนะคุณแจ๊สใช่ไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
แบ่งปันได้ค่ะเพราะว่าการที่เราไม่ได้เปลี่ยนผ้าอ้อมให้ลูกเองทุกครั้งเนี่ย
อือฮึ
ลูกไม่ได้รักเราน้อยลงนะคะ
ถูกต้อง
ทุกอย่างชีวิตนี่คือการจัดการใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมท่านกงสุลน้อยก็ส่ง
happy แล้วไม่ร้องแล้ว
สายตา ไปหาคุณแม่นะคะไปนี่แหละค่ะเพราะบางทีชีวิตเนาะของคุณแม่ในการทำงานเนี่ยมาคุณแม่ทำอะไรอยู่นะก็จะสารวนอยู่อย่างอื่น
ปากก็แกว่งมือก็ไกว
ใช่ ใจก็เปลี่ยนผ้าอ้อมแทนแต่ส่งใช้จิตสั่ง <laughs> ใช้ระบบใช้จิตสั่งอ่ะเรียบร้อยเองใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ค่ะ อือฮึ
นี่แหละค่ะ ชีวิตของคุณแม่ในปัจจุบันชาตินี่ต้องเป็นแบบนี้นะคะ ที่มันสำคัญก็คือว่าต้องหาเงินไปซื้อแพมเพิร์ส
การบริหารการจัดการเรื่องเวลาได้สุดยอด
กับซื้อนม ถูกต้องเนี่ยแหละค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเห็นใจนะคะ คุณแม่ทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นขอส่ง